สวัสดีค่ะ ช่องพี่พิมพ์สตอรี่นะคะ ในวันนี้นะคะมาให้นำเสนอ ผ้าต่อนะศิลปะการต่อผ้านะผ้าไทยนะคะเนี่ยต่อ คนท้วมนะคะ คนท้วมคนตัวใหญ่ค่ะ เป็นกางเกงนะคะ ใหญ่ตัวใหญ่ค่ะ ศิลปะการต่อผ้านะคะ ก็ อันนี้ก็เป็นกางเกงเศษผ้ามาต่อนะหูรูดนะคะทุกท่าน กางเกงต่อ นู้นก็แทรกดอกไม้เข้าไปนะคะ เป็นกางเกงหูรูดขาสั้นนะคะ แทรกดอกไม้ลงไป ข้างบนก็เป็นเสื้อคนตัวใหญ่อีกแล้วค่ะ เสื้อคนท้วมนะคะเนี่ย แต่ว่ามันจะต่อรูดไงคะมันจะมองดูไม่ค่อยใหญ่ นี่ค่ะอก เกือบ50เนี่ย ตัวใหญ่ ก็จะใส่สบายนะคะ นี่ก็เย็นนะคะแม่ค้าก็มาขายผัก อันนี้ก็ เอามาแขวนไว้หน้าร้าน เศษผ้ามาต่อนะคะ เศษผ้าจะต่อแล้ว ก็มาแขวนไว้หน้าร้าน อาจจะลายซ้ำๆกันนะคะ ลายซ้ำๆกัน แต่ว่า ก็จะหมดไปนะคะเหลืออยู่เท่านี้ค่ะ ต้นไม้ก็มาวางไว้ฟอกอากาศนะคะ หน้าร้านนะคะ เอาไว้ กรองอากาศ ตอนนี้ก็ช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นแล้วก็ แม่ค้าจะขายผัก เก็บมาขายเอง เก็บ ปลูกเอง เก็บเองนะคะ ผักบุ้งทุ่งนา มาจากหนองมนอำเภอท่าวุ้งค่ะทุกท่าน ผักเสี้ยนดองก็มี ข้างๆเป็นร้านขายขนมปังนะคะ เย็นนะคะก็พอจะมีคนผ่านไปผ่านมานะคะมะม่วงก็เต็มตลาดค่ะนี่ก็มีมะม่วงมาวางขายอยู่ อกล่องนะคะ จะเป็นอกล่อง อกล่องนะคะ สวยๆสวยๆ ตรงนู้นบ้านวิชาเยนนะคะ ด้านหลังค่ะ ตรงนั้นร้านปลาเค็มค่ะปลาเค็ม ก็จะมีรถผ่านไปผ่านมามาซื้อกับข้าวกันนะ มันวนได้ตลอดค่ะ ตรงสุดทางนั้นก็เลี้ยวขวาก็เป็นซอยมโนราค่ะ ซอยมโนราปากทางก็จะมีของกินนะคะ ช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นก็จะมี กับข้าวแกงมาขายนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง นู้นนะคะ เนี่ยอ้อมไปอันนี้ตลาดเก่าแก่นะคะ ที่ว่าตอนเย็นก็ไม่มีแม่ค้าแล้วค่ะ เงียบแล้วค่ะ เงียบเลยนะคะ ด้านนู้นจะปิดแล้วนะขายของฝากนะ มีขนม เล็กๆน้อยๆของฝากขนมผิงอะไรเงี้ยตรงที่เขาปิดแล้วนะคะ ตรงนั้นที่เขาปิดแล้วนี่เขาปิดแล้วเพราะเย็นแล้วนะคะ เย็นแล้วนะคะ นี่ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ปิดไปแล้วสุดซอยนะคะ อันนี้สุดตลาดนะคะ ออกไปนู่นก็มีแม่ค้าปะปายค่ะ ขายผักมั่งขายหมูร่มแดงนั่นร่มแดงนั่นขายหมูอยู่นะคะ ขายหมูอยู่ข้างนอกนะคะ ขายหมูอยู่ข้างนอก มีอยู่เจ้าเดียวแล้วขายหมู พี่พิมก็ขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกท่าน